สวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวยน้องๆที่รักทุกคนนะครับคลิปนี้เราก็มาอยู่อีเวนต์ใหม่นะแล้วก็สถานที่ใหม่ด้วยนะ background เราไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคนต้องมองนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับเรามาเที่ยวกันที่ชุมพรนะครับก็ผมอยู่ประมาณเกือบเกือบเดือนนะก็เลยต้องเอาคอมทุกอย่างมาด้วยนะ เพื่อจะมา stream เกมที่ชุมพรนะพูดง่ายคือไม่อยากจะขาดการติดต่อกับทุกคนนะก็อยากจะ มีคลิปลงไปเรื่อยๆทุกอีเวนต์นะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะเราก็มาอยู่กับ อีเวนต์ตัวละครนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ประกาศกิจกรรมก่อนนะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ๆกันบ้างนะฮะ สำหรับอีเวนต์ใหม่วันนี้นะก็เป็นการ์ดตัวละครชื่อว่าลูน่านะครับไม่ใช่รูตูสนะเป็นลูน่านะครับผม skill ที่1นะเพิ่มความแม่นยำนะครับการคุมเต๋านะ 53% หลัง2 turn นะเพิ่มบวก 5% นะเมื่อทอยเต๋าผ่านพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ทำลายอาคารของฝ่ายตรงข้ามนะที่ผ่านยกเลิกเอฟเฟกต์ทาสีของฝ่ายตรงข้ามด้วยโอ้โอ้โอ้ skill ของพัสุทนที่แต่งงานแล้วก็สามารถคุมเต๋าด้วยโอ้โหแม่งอย่างเยี่ยมมาดู skill ที่2นะเมื่อก่อสร้าง3อาคารนะโอกาส 40% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะบวก 10% เมื่อไม่แสดงผลด้วยโอ้โหเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 5% ล็อกค่าพันทางในพื้นที่ที่ตกและเพิ่มค่าพันทางคูณ2คูณ4คูณ8แบบสุ่มในพื้นที่ของฉันด้วยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าตัวละครใส่ล้มแล้วนะถูกใจจอร์จยิ่งนักนะครับผม ตัวละครดีนะ skill ถือว่าโอเคนะทั้งทำลายอาคารและก็ทำลายการทาสีของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ คุมเต๋าอีกด้วยแม่งโอ้โห บอกเลยว่าเจ็บอีกแล้วมาดู buff ที่จะได้ในเว้นนะเมื่อตกสร้าง landmark ของฉันหรือสร้างโดยตรงโอกาส 90% เปิดโอลิมปิกนะฮะตกใจ buff นะในพื้นที่ของฉันที่ต้องการหรือในพื้นที่ของสมาชิกทีมและหลังจากอัปเกรด landmark ดึงหน้าหลัง4ช่องและ โอกาส 40% สลายการป้องกันการดึง โอ้โห buff แม่ง combo กันอย่างดีเลยนะบอกเลยว่าเป็นการตัวละครสายล้มอีกแล้วครับท่านเหมาะสมกับทุกคนเลยนะ <laughs> บอกเลยว่าต้องงานนี้ต้องมีเสียเพชรกันอีกแล้วนะมาดูที่อีเวนต์ถัดไปเลยนะ ยังดูที่รางวัลอีเวนต์กันก่อนนะ ถ้าเรามีตัวละครลูน่าครับรับไปเลย200เพชรนะครับ <laughs> ก็มีอีเวนต์พิเศษด้วยนะเมื่อเราได้ลูน่า S บวกนะในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะรับอัญมณีประกายผนึกเดือนเสี้ยวด้วยนะ มีความสามารถก็คือ เพิ่มการคุมเต๋าแม่นยำ 3% นะฮะถ้าเราได้ลูน่า S บวกมานะก็จะได้อัญมณีประกายผนึกติดมาด้วยนะครับเพิ่มการคุมเต๋าอีก 3% นะของเดิม53อยู่แล้วเป็น56บอกเลยว่าอย่างเจม อย่างเจมบอกเลยว่าขาดไม่ได้นะ ตัวก่อนนี้ทุกคนต้องน่าจะผมว่าทุกคนน่าจะหากันอยู่แล้วนะ อีเวนต์นี้นะมีการรวมการ์ดกันด้วยนะก็ใช้วัตถุดิบของรูน่านะเดือนหาย A 1-3 นะมารวมกันแล้วก็สุ่มสามารถ รับ ตัวละครได้ดังนี้นะเขาเมลชิด S บวกนะแล้วก็พระจันทร์เต็มดวง S บวกนะครับทูตสวรรค์อัสรัน S บวกนะแชมเปี้ยนมิดูว่า S บวกนะครับลูเซีย S บวกนะแล้วก็โรโร่นะ S บวกสวิตโคอี S บวกนะแล้วก็โกลเด้นเจนี่เอ็นแฟรงค์นะฮะ S บวกนะครับแล้วก็คาฮูระ S บวกนะครับราวิงโรสแห่งดวงจันทร์ S บวกด้วยนะฮะ ก็สามารถไปรวมกันได้นะครับ มาดูที่เว้นถัดไปนะสำหรับวันนี้ก็มีเว้นเป่ายิงฉุบเข้ามาด้วยนะครับก็สามารถไปเล่นกันได้นะ ตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่19นะครับผมเป็นอีเวนต์เป่ายิงฉุบนะครับแล้วก็อีเวนต์ login นะในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะรับรูน่า S บวกนะ3ครั้งเหมือนเอามาให้ทดลองเล่นเลยนะรูน่า S บวกนะแต่จำกัดนะเล่นได้แค่3ครั้งนะครับสำหรับรูน่านะเรามาดูกันที่รางวัลครอบครัวหน่อยนะครับ reset event ถัดไปนะหรือว่าอีเวนต์ถัดไปนะมีการเปลี่ยนรางวัลนะครับครอบครัวนะจากแกนแม่เหล็กนะก็กลายเป็นการ์ดเชิญปาร์ตี้มอนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูตรงหน้ากิจกรรมตัวละครกันดีกว่านะครับ นี่นะครับหน้ากิจกรรมตัวละครนะบอกเลยว่าหาเยอะนะครับเนี่ยใช้เยอะเลยนะ ก็ ต้องใช้อันนี้ครับข้างเลมนะเป็นชื่อนะข้างเลม A บวกนะครับ ใช้จำนวน2อันนะแล้วก็อันนี้นะครับเดือนเสี้ยวนะ A บวกนะจำนวน2อันนะแล้วก็อันนี้นะพระจันทร์เต็มดวง S นะครับ3อันแล้วถ้าได้ครบเราก็สามารถรับรูน่านะครับไม่ใช่รูตูนะรูน่านะครับ S บวกได้1ตัวนะแต่ก่อนที่จะหาพระจันทร์เต็มดวง S นะเราก็ต้องหานี่ก่อนนะเดือนหาย1เดือนหาย2เดือนหาย3อย่างละ2อันนะครับอย่างละ2อันนะถึงจะได้ S มานะครับ ก็อย่างน้อยต้องใช้3ชุดนะ3ชุดถึงจะได้ S มาครบนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะ เดือนเสี้ยว A บวกนะสามารถมารับกล่องสมบัติระดับสูงได้นะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่รวมการ์ดกันนิดหน่อยนะ นี่นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้ารวมการ์ดนะครับก็ใช้วัตถุดิบนะเดือนหายนะเดือน1 ถึง 3นะครับนี่ครับก็มีการตัวละครที่น่าสนใจผมสนใจอยู่ทูตสวรรค์อัตลันก็ผมว่าทุกคนไปวัดดวงกันที่สุ่มการ์ดกันดีกว่านะ รวมมารวมยากเปลืองทองต่อนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็มีภารกิจไม้ทำกันอีกแล้วนะฮะก็นะครับนี่ครับภารกิจที่1จนถึง ภารกิจ ที่10นะก็ได้รับของตามนี้เลยนะครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนะเป็นของฟรีๆที่ทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับผมโอเคอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไปสุ่มให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะว่ามันจะเจ็บแมวแวววังวังยังไงนะว่าจะยากหรือง่ายนะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะไม่ต้องร้องร่ำทำเพลงอะไรเลยนะดวงดีก็ได้ไปดวงไม่ดีก็แฮวกันไปกันเรามีทุนอยู่ 5,100 นะเราจะ สุ่มกันยาวๆเลยนะ เหลือไว้สัก100เพชรแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นคืนนี้เจอกันใน stream แน่นอนครับทุกคนโอเคเราจะสุ่มกันเลยนะผม ให้ดีได้ S บวกมาเลยนะ ถ้าได้ S บวกมาเลยนี่คือแบบว้าวว้าวว้าวเลยนะโอเคอันแรกก็ ผมว่าเลเวล3น่าจะหายากนะเลเวล3น่าจะหายากนะ โอ้1 2เยอะมาก1 2เยอะมากเลยครับผมว่าเลเวล3น่าจะหายากเลยนะ โอ้โห1 2ครับ3 3ไปอย่างไวเลย3เราอยู่ไหน3เราอยู่ไหน โอ้โห3ไม่ได้เลยครับเดี๋ยว ขอพักแป๊บขอพักแป๊บ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อเลยนะผมว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้เราต้องเบรกก่อนนะเพราะเลี้ยว3ไม่ได้เลยนะหมดไปแล้วครับโอ้โห 1,000 1,200เนี่ยนะ หมดไป 1,200เนี่ยครับไม่ได้ A3 เลยนะโอ้โห โอ้โห A3 เย็ดเข้ ผมว่างานหยาบอีกแล้วงานหยาบอีกแล้วหนึ่งแบบโอ้โหหนึ่งออกเยอะๆมากอ่ะ โอ้โหงานหยาบอีกแล้วครับ โอ้โหงานหยาบอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยว เลี้ยวสามไม่มาเลยวะ เดี๋ยวเราเปิดของฟรีก่อนนะบอกเลยว่าเลี้ยวสามไม่มาเลยครับ ของฟรีที่เราของแถมนะพูดง่ายของแถมนะฮะเปิดของแถมก่อนนะขอเลี้ยวสามสักอันเถอะ หรือว่ามันเป็นแบบมาแบบตัวเลยอ่ะ S บวกอะไรประมาณนี้นะเลเวล2ว่ะ3ไม่ออกเลยว่ะ3ไม่ออกเลย3ไม่ออกนี่แบบนี้แย่นะ หมดไป 2,000 แล้ว3ไม่ออกเลยนะ โอ้โหอย่างเยี่ยมโอ้โห อย่างโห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 
บ้าเปล่า You fucking idiot. You fucking stupid.
โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราขอปลอมตัวนิดหน่อยนะบอกเลยว่างานหยาบอีกแล้วนะ A3 ไม่มาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะโอ้โห ผมบอกเลยว่า มีหนาวอีกแล้วมีหนาวนะขอแบบสักอีเวนต์นะปิดง่ายๆแบบมา S บวก เลเวล3ไม่มาเลยว่ะ โอ้โหเลเวล3มันเลเวล3มันมาชื่นใจหน่อยวะโอ้โหอย่างหนัก โอ้ผมว่าโดนล็อกอีกแล้ว โดนล็อกชัวร์ๆนะ ยากว่ะยากว่ะ โอ้โห เลเวล3ไม่เห็นเลเวล3แม้แค่เงาก็ไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นเงาเลเวล3เลยนะตอนนี้โอ้โหสุ่มไป 3,000 แล้วนะ 3,000 เลเวล3ไม่มาสักอันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดของฟรีก่อนนะ GM คนมันจะเลิกเล่นกับพอนี้แหละครับ มันจะยากไปไหนถ้าล็อกเยอะเกิน คนเรามันหาเพชรไม่ทันหรอกครับนะเลเวล2เลเวล3ไม่มีเลยนะ โอ้โหเลเวล3โอ้โห ผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาจีนหน่อยนะมีน้องๆหลายคนแนะนำมานะที่ภาษาจีนปิดง่ายนะโอเคหวังจ้องหวังโจหวังป้อหวังจิ้งก็หวังโจ้โอ้โห พูดภาษาจีนด้วยนะ <laughs> พูดไปเรื่อยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะเหลือ 2,000 แล้วไม่มี A3 มาสักอันเลยนะ A3 ผมไม่มาสักอันเลยนะ
What the
โอ้โหขนาดเป็นภาษาจีนแล้วนะไม่เกี่ยวกับภาษาเรามันอยู่ที่ดวงเราด้วยนะอยู่ที่เกมด้วยนะบางทีมันก็ล็อกไปเลยนะ นะ โอ้โหมันทำให้หลายคนเบื่อกับเกมนี้ข้อนี้แล้วผมเชื่อเลยนะ โอ้โหแม่งมันยังโหด A3 ไม่มาสักอันเลยนะ โอ้โห นี่ครับดูครับทุกคน มันก็เกินไปนะเดี๋ยวเราเปิดของพีก่อนนะ โอ้โหมันเกินไปครับมันเกินไปนะ หลายคนแบบ หาเพชรก็ยากแม่งสุ่มก็ยากกับอีกนะ มันจะเก็บไว้ให้ทำอะไรวะนะครับผม ความจริงมันต้องปล่อยๆให้ทุกคนได้เล่นกันบ้างนะมันก็เยอะมันยากเกินแล้วคนจะไป เอาตัวไหนเล่นนะคิดดูดิ โอ้โหนะแม่อย่างโอ้โหวัน 4-5 เพกแล้วกันนะครับผม 4-5 เพกแล้วกันนะถ้า A3 ไม่มาเราก็ต้องยอมนะต้องสารภาพเพราะว่าดวงไม่ดีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นถูกล็อกถูกเละตัวอะไรด้วยนะดูดิครับ ไม่มาเลยนะ อาจจะไอดีผมอาจจะโดนล็อกก็ได้นะเพราะผมด่ามันบ่อยนะเจียมนะผมด่ามันบ่อยเลยนะ แล้วก็เป็นไรนะผมเปลี่ยนเกมได้นะผมบอกเลยผมเปลี่ยนเกมได้นะผมไม่ได้สนใจเกมสีก็ได้นะดูดิ นะครับเหลือ700แล้วอ่ะอีกสักทีนะสักทีแล้วกันมา สักทีแล้วกันนะ เยี่ยม บอกเลยว่าเยี่ยมเหี้ยด้วยนะไปเยี่ยมนะเหี้ยด้วยนะแบงทุกคนครับ มาดูครับเราได้อะไรบ้างนะมาดูเราได้อะไรบ้างนะ มึงดู แม่ง A3 ไม่มาสักอันนะ 5,000 นะ 5,000 เพชร A3 ไม่มาสักอันนะผมอยากทำให้ทุกคนดูนะว่ามันยากขนาดไหนนะ แต่ละอีเวนต์แล้วก็แต่ละสัปดาห์เราหาเพชรกันยากทีหนึ่งแล้วนะแล้วก็มาปิดอีเวนต์ยากนะผมบอกเลยไอดีผมอาจจะโดนล็อกก็ได้นะเพราะว่าผมไปด่า มันบ่อยนะด่าจนบ่อยนะแล้วก็ ทำให้อีเวนต์ผมปิดยากมากนะแต่ละอีเวนต์ตอนนี้คือแบบไม่ปิดแล้วนะเมื่อก่อนโอเคยังแบบถูไถไปปิดบ้างนะตอนนี้แม่ง 5,000 A3 ไม่มาสักอันนะโอเคเดี๋ยวเราไปรวมการ์ดกันดูนะ รวมการ์ดไปก็ไม่มันไม่มีประโยชน์อะไรครับรวมการ์ดนะพูดเลยว่ามันไม่ประโยชน์อะแค่เปลืองตังค์เฉยๆนะ โอเคนะผมก็รวมมา1 2 3 4คู่นะเดี๋ยวเรามารวมมาดู4คู่ด้วยกันนะให้ทุกคนดูว่ามัน วัตถุดิบ S อะ พวกคุณไม่ต้องคิดหรอก มันไม่ได้อยู่แล้วนะ อ่ะ ว่าแล้วแต่คุณว่าจะได้ตัวละครอะไรนะ ส่วน S ผมเชื่อเถอะมันก็ได้ตัวสุดท้ายอยู่แล้วนะตัวต่ำสุดอะตัวต่ำสุดของในรายการนี้อะมันได้นั้นอยู่แล้วนะ เอาดิ ยังไงก็แบบนี้เชื่อเถอะ นะ เชื่อเถอะครับ ก็ได้แบบนี้มันก็ได้ประมาณนี้นะ เชื่อผมนะโอ้โหสี่คู่ จะให้ได้ S มันไม่ได้หรอกนะ
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยตาก็บอดปากยัง
แพง โอเค 5,000 นะ 5,000 เพชร โอเคนะคงเห็นความเค็มกันไปแล้วนะเมื่อกี้ผมก็รวมไป4คู่กับ 5,000 เพชรของผมนะ A3 ไม่มาสักอันนะ S ก็ไม่มาสักอันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดการติดตามใหม่ๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณครับขอบคุณครับ